สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Bluca ครับ เป็นเกมสัญชาติไทยนะที่มีกราฟิกค่อนข้างสวยงามนะครับ ทางช่อง Playalot เคยทำการรีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดเกมในเบื้องต้นเข้าไปแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านะครับ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า Bluca มีอะไรอัปเดตบ้างครับ และกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ มีอะไรให้น่าสนใจและน่าติดตามบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เฉยๆครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ ย้อนกลับไปในคลิปก่อนหน้าครับ Bluca เนี่ยก็ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วล่ะ ในกิจกรรม AirDrop แจกไข่ตอนนั้นนะ หนึ่งพัน ใบนะครับ ซึ่งน่าเสียดายต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไข่นะ ไม่ได้ไข่นะครับ แต่ปัจจุบันเขามีการขยาย partner ไปอีกครับ แล้วก็มีกิจกรรมในการแจกไข่หรือ AirDrop เกี่ยวกับ Nft ของตัวเกมด้วยครับ ผมจะพาไปดูใน Roadmap ก่อนนะ Roadmap ของ Bluca ครับ หากใครจำได้ตัวเกมเนี่ยจะเปิดนะครับในช่วงเฟสหนึ่งในโหมดของ Alicia the Game ครับ ในช่วงต้นปีหน้าเนอะหรือ quarter ที่หนึ่งครับ ในช่วงนี้เนี่ยช่วงปลายปีนะครับก็เป็นช่วงของการขายของ Nft ต่างๆ รวมไปถึงการแจกของด้วยนะ AirDrop ต่างๆนะครับ ใครที่สนใจรายละเอียดตัวเกมเป็นยังไงวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้าได้เนาะแล้ววันนี้ครับที่ผมจะพาไปดูคือนี่ฮะ partner เขามีการขยายออกไปอีกครับ จากคลิปก่อนหน้านะครับ ตอนนี้มีอีก สองเจ้าก็คือโมชิกับบาบิลอนสองเจ้านี้หลายๆคนก็คงคุ้นเคยกันนะครับ ในการที่จะไปซื้อขายแลกเปลี่ยนบนตลาดของโมชิแล้วก็บาบิลอนเองครับ อย่างบาบิลอนเนี่ยตัวที่รู้จักกันมากในช่วงนี้ก็คือวานากะเนาะวานากะมีการขาย land Nft ในเว็บไซต์ของบาบิลอนนะครับ ทั้งสองตัวประกาศตัวเป็น partner กับ Bluca เรียบร้อยครับ รวมไปถึงกิจกรรมในการแจกไข่ของเจ้าบลูกามอนเองนะครับ หรือเป็น Nft ของทั้งเกม เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับ Twitter ของตัว Bluca นะ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้าเลยของ Bluca เท่าที่ผมจำได้คือผู้ติดตาม Bluca อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าคนนี่แหละฮะ ปัจจุบันครับเดือนตุลาคมนะผ่านมาราวๆหนึ่งเดือนนะครับ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นนะ เป็น สามพันสองร้อย คนนะ ผมถือว่ามีความก้าวหน้าค่อนข้างดีนะครับ เข้าร่วมเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และหากคุณเลื่อนไปข้อมูลที่อัปเดตในเว็บไซต์เออขออภัยใน Twitter ของ Bluca เองนะครับ อันนี้ Mochi Market ได้รีทวิตไว้ Partnership Giveaway นะ กิจกรรมในการแจกของรางวัลอย่างที่ผมบอกไปแล้วของโมชินะครับ รวมไปถึงบาบิลอนด้วยเนาะ Giveaway เดี๋ยวผมพาไปดูทั้งสองตัวเลยนะว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ประกาศกันเป็น Partnership อย่างเป็นทางการเลยทั้งสองเจ้านะครับ ผมพาไปดูในเว็บไซต์ของทาง Babylon ก่อนละกันนะครับ babylon dot io ครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วไปหน้าใน Marketplace เนอะ ตอนนี้นะครับ คนที่ได้ไข่หรือ Nft ในล็อตแรกของเจ้า Bluca ไปแล้วเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาไปวางขายนะใน Babylon และก็โมชิเอง ถ้าคุณเข้ามาครับ Babylon search คำว่า Bluca เลยนะ คุณจะเห็น Bluca Nft อยู่ตรงนี้ครับ สามารถเข้าไปเลือกได้ว่าตอนนี้มีใครขายอยู่ นี่มีตัวสิงโตนะครับ Lion ขายอยู่ที่ราคา ห้า บี เอ็น บี นะครับ มีอยู่ตัวเดียวเนาะ ส่วนตลาดของโมชิ ถ้าคุณเข้ามาในแอป mochi dot market นะครับ คุณจะเห็น Bluca อยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย ตอนนี้ก็มีการวางขายอยู่หลากหลายตัวละครนะ ต่ำๆเนี่ยผมก็เห็นต่ำสุดน่าจะ ศูนย์จุดแปดเก้า บี เอ็น บี นะครับ เรียกว่าราคาค่อนข้างค่อนข้างแพงละ เพราะว่าคุณจะหาไข่ได้จากการแจกครั้งแรกเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน ใบเนาะที่ผมทำในคลิปก่อนหน้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเขาเตรียมที่จะแจกอีก แจกอีกนะฮะ จากทางด้าน Babylon รวมไปถึงโมชิครับ นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ บอกเลยว่าทั้งสองอันไม่มีลิงก์ reference นะครับ ไม่มีลิงก์เชิญเพื่อนเนาะ คุณเข้ามาอันแรกก่อนครับของ Babylon นะ ของ Babylon นะครับเขาแจกทั้งหมด ห้าสิบ ตัวละครครับ Blucamon Nft Giveaway ครับ สิ่งที่คุณทำครับก็คือทำตามด้านล่างนี้เลยฮะ ในการที่จอย Telegram Group ทั้งของ Bluca Babylon กลุ่มประกาศต่างๆ Twitter รวมไปถึง Discord นะครับ รายละเอียดเนี่ยก็ไม่แตกต่างครับตัว Giveaway เจ้าอื่นๆนะครับ ผ่าน grim dot io นะ สุดท้ายก็คือการลงเลขที่กระเป๋าหรือ wallet ของคุณใน chain ของ บี เอส ซี ครับ ตัว Babylon ง่ายมากครับ ทำแค่นี้เนาะแจก ห้าสิบ รางวัลครับ จะหมดสิทธิ์อีก สี่ วัน หรือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ แต่ทางด้านของโมชิครับ จะสลับซับซ้อนนิดนึงนะฮะ ขั้นตอนวิธีการทำจะคล้ายๆกันเลยครับ เข้าไป follow Telegram เข้าไป follow กลุ่ม Twitter retweet Discord ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือลงเลขที่กระเป๋าของคุณบน chain บี เอส ซี ครับ แต่ของโมชิจะแตกต่างหน่อยนะครับ โมชิเนี่ยจะแจกทั้งหมด หนึ่งร้อย บูกามอน Nft ครับ แจกนะ หนึ่งร้อย ใบนะครับ เหลือเวลาอีก สาม วัน คือปิดเร็วกว่า ปิดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ และครับเขามี remark ไว้ตรงนี้เนาะ คุณจำเป็นจะต้องโฮหรือถือเหรียญโมมาก็คือเหรียญของโมชิเองนะครับจำนวน สามร้อย เหรียญครับ เข้าอยู่ใน wallet ของคุณด้วยนะต้องถือไว้เลยนะ จนกว่าเขาจะประกาศรางวัลออกมาครับ ว่าใครได้ คุณถึงจะสามารถ transfer เหรียญหรือเอาไปขายได้นะครับ แต่ขั้นต้นคุณต้องถือก่อนนะ ทั้งสองตัวครับ สรุปอีกที่ Babylon กับโมชิ Babylon ไม่ต้องทำอะไรครับ เข้าไปทำ follow ตามที่เขาบอกนะ Twitter หรืออะไรก็ตามเนาะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จบ ถือว่าจบคุณรอลุ้นเลย ห้าสิบ ไข่ ห้าสิบ ใบบูคามอนนะครับ โมชิ หนึ่งร้อย ใบ follow ทุกอย่างต้องถือเหรียญด้วย ต้องถือเหรียญด้วยนะ คุณถึงจะได้สิทธิ์ในการรุ้นรับรางวัลบูคามอนกับโมชิครับ ส่วนอื่นๆครับ ถ้าคุณเลื่อนในหน้าของ Twitter ของ Bluca เองนะครับ คุณจะเห็นเจ้าตัวพวกนี้ฮะ ตัวพวกนี้ก็คือฟังก์ชันของ Partner Nft ครับ ถ้าใครจำได้รายละเอียดเกี่ยวกับ White Paper ของผมเนอะ Bluca เนี่ยเขาจะแบ่งตัวละครออกเป็นหลายระดับ Common Uncommon Rare Epic หรืออะไรก็ตามนะครับ รวมไปถึง Limited ด้วย ซึ่งไข่ Limited เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างกลางๆล่ะ ระหว่าง Epic Rare อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นครับ ใครที่สนใจตัวละครพิเศษแบบ Limited ของเขานะ ตอนนี้เขาก็ได้ออกทำการ ประกาศรูปภาพมาก็หลากหลายตัวค่อนข้างน่ารักนะครับ แล้วก็มี tier อยู่ตรงนี้ tier สอง tier สาม tier สี่นะครับ เขาจะไปขายในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ ผมพาไปดูในรายละเอียดก่อนละกัน Pre-sale ครับ เรื่องไข่นะ เรื่องไข่ตัว Exclusive Egg เนี่ย Standard Egg ครับ เปิดขาย Pre-sale ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนนะ และ Exclusive Egg ครับ จะขายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นะ for update นะครับ ก็ coming soon ใกล้จะมาแล้วนะครับ ใครสนใจเกี่ยวกับบูกามอน เกี่ยวกับไข่ มีให้เลือกทั้งสองแบบนะ อันดับแรกคือไข่แจกคุณไปทำของบาบิลอนกับโมชิได้ อันดับที่สองคือไข่ที่ทำการซื้อครับ เป็น Exclusive Egg ที่อยู่กับ partner ของเขา ความสามารถก็อยู่ระดับกลางๆ ถือว่าใช้ได้นะ ก็ติดตามข่าวสารได้เพิ่มเติมใน Twitter ของ Bluca เองนะครับ ก็สำหรับอัปเดตวันนี้มีประมาณนี้นะฮะสำหรับ Bluca ครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีเรื่องราวพิเศษเพิ่มเติมที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะตามอัปเดตให้อีกทีนะครับสำหรับเจ้า Bluca หรือบูกามอนที่เตรียมในอีเวนต์ในการขายของค่อนข้างเยอะเลยในช่วงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ